เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand
เราจะเปิดสายไป วันนี้เราจะคุยต่างประเทศ แต่พี่บุญรัตน์ติดภารกิจและกลับมาในวันนี้ก่อน ก็จะรวบประเด็นข่าวต่างประเทศไว้ในเวลาที่เหลือนี้ครับ สวัสดีครับพี่บุญรัตน์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
หายไปไหนสุขภาพเป็นยังไงบ้าง
ไอ
หาย
ก็คงจะเรื่องของฝุ่นพวกนี้ค่ะ
<laughs> ใช่แล้วพี่เออ
ไอแล้วค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็นั่งรถไฟรถไฟไปป่าสักเขื่อนป่าสัก
โอ
จัดโด้ยชมรมนักข่าวอาวุโส
ครับ
นะคะ
ครับอืม
นัดกันตั้งแต่ตีห้า <laughs> คุณคิดดู
โห โหโหโหอย่าลืมพกเอ่อหน้ากากคือตอนนี้ขอให้ทุกคนใส่หน้ากากเข้าหากันนะครับเพราะว่าฝุ่นมันหนักมากพี่บุรัตน์แล้วคนอายุเยอะเลยอย่างพวกเราเนี่ยมันจะตามมาด้วยทั้งเป็นไข้ทั้งท้องเสียทั้งผื่นขึ้นทั้งปวดหัวคือมันเป็นได้ทุกโรคจากจากฝุ่นเนี่ยมันเข้าไปทำทุกอย่างกับเราได้หมดครับพี่บุรัตน์
ค่ะ ก็ตอนนี้ไม่ได้เดินตอนเช้าแล้วนะคะ
อย่าเดินอย่าเดินใช่
บางที บางทีตอนบ่ายบ่ายถึงค่อยออกไปเดินหรือไม่ก็
โอ้ยอย่าเดินเลยพี่
ไม่ได้เดินไม่ได้เดินออกกำลังกายไปช่วงช่วงสองอาทิตย์นี้
ใช่ ใช่ช่วงนี้ช่วงนี้พักก่อนพักก่อนเดินอยู่ในบ้านในบ้านก็ยังไม่ต้องเดินมากอย่าหายใจพี่ช่วงนี้
นะคะ ค่ะ
<laughs> พี่บุญรัตน์โลกเปลี่ยนไปแน่นอนคุณทรัมป์มาเต็มร่างแล้วก็อเมริกาสู่ยุคทองพี่บุญรัตน์จับประเด็นไหนบ้างครับ
คือทรัมป์เนี่ยโทรไปหาที่ประชุมดาวอส
อืม
ใช้เอ่อเขาบอกว่าเขาเขาไม่ว่างนะคะเพิ่งสาบานตนไม่ได้เดินทางไปร่วมประชุม
อือฮึ
World Economic Forum นะคะ
ครับครับ
ก็ใช้ video conference แทน
ครับ
นะคะแล้วก็ทรัมป์ก็คือทรัมป์ก็ขู่ บอกถ้าคุณไม่อยากจะโดนภาษีมากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
คุณต้องย้ายโรงงานมาผลิตที่อเมริกาซึ่งเป็นประเทศที่เก็บภาษีต่ำสุดในโลก
โอ้โถแหม
ดูเขาเขาออกมาแบบแบบไม่ไม่เกรงใครเลยนะคะแล้วยังขู่ไปถึงเอ่อกลุ่มโอเปกโอเปกคือผู้ผลิตน้ำมันให้ลดราคาน้ำมันนะไม่งั้นเพราะจะเป็นการกดดันให้รัสเซียเนี่ยลดราคาน้ำมันด้วย
โอ้ย ครับ
และรัสเซียเนี่ยได้ประโยชน์มหาศาลจากการที่
ครับ
เอ่อน้ำมันโลกแพงและน้ำมันรัสเซียถูกไงก็เลยเอาทุนพวกนี้ไปทำสงครามในยูเครน
อืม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 
คือคือพูดไปเอาแต่ได้เอาแต่ได้แต่ไม่คิดถึงว่าปัญหาของตัวเองเนี่ยเป็นยังไง
โอ้
มีข้อหนึ่งที่วันที่ทรัมป์เขาสาบานตนแล้วเขาพูดเขามีการลงนามในคำสั่งประธานาธิบดีสองร้อยกว่าฉบับเนี่ย
ครับ
ฉบับหนึ่งที่คนวิจารณ์มากที่สุดคือการไม่ให้สิทธิ์โดยกำเนิดกับเด็กที่เกิดจากพ่อแม่ที่เข้าเมืองผิดกฎหมาย
อืมอืมอืม ใช่อันนี้อืม
ซึ่งเท่ากับทำให้เด็กกลุ่มนี้เนี่ยกลายเป็นเด็กไร้รัก
โอ
เด็กไร้สัญชาติเหมือนพวกกะเหรี่ยงบางกลุ่มในไทยอะไรพวกนี้มานะคะ
้ ใช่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 ครับอืม
แล้วตอนนี้ก็มีการฟ้องร้องกันแล้วค่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็พอการฟ้องร้องปั๊บเนี่ยก็จะกลายเป็นปัญหาใหญ่เพราะว่าศาลก็รับฟ้องในเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะคะ
ห้า ครับอื เพราะมันขัดรัฐธรรมนูญได้ใช่ไหมพี่บุญรัตน์ดังนั้นก็ต้องมาโอ้โหต้องเถียงกันต่ออีกนาน
คือคือทรัมป์ทำทุกอย่างในขัดรัฐธรรมนูญทั้งนั้นเลยถ้าพูดตรงๆแล้วปัญหาอย่างหนึ่งคือที่สื่อไม่พูดถึงพฤติกรรมของทรัมป์เนี่ยจริงๆแล้วเหมือนปูตินเหมือนสีจิ้นผิงที่คุณด่าเป็นพวกอำนาจนิยมเป็นพวกอย่างงู้อย่างนี้
คืออืม โอ้ ครับอืม <laughs>
ไม่ฟังใครทรัมป์กำลังฟื้นแล้วพี่ไม่ได้ไม่ได้พูดดักไปว่าเป็นเหมือนฮิตเลอร์นะคะ
โอ้โอ้วันก่อนคุณคุณ
ตอนนั้นก็พูดเหมือนฮิตเลอร์แต่ตอนนี้เอาเอาเบาๆแล้วกัน
เออคุณคุณอีลอนมัสเขาไปทำมือฮิตเลอร์อยู่
พฤติการที่ว่าผู้นำมีอำนาจสูงสุด
ใช่พี่บุญรัตน์คุณอีลอนมัสเขาไปทำมือฮิตเลอร์อยู่นี่คนก็วิจารณ์นะคือชูมือขวาขึ้นชูมือมือขวาหรือมือซ้ายพี่ฮิตเลอร์แล้วแล้วคว่ำมือคือถ้าหงายมืออาจจะอาจจะหมายถึงแบบพระเจ้าหรืออะไรก็ตามนะแต่คว่ำมือเนี่ยเขาหมายถึงฮิตเลอร์แล้วคุณอีลอนมัสทำท่านี้ทุกคนก็เลยเฮ้ยมันเป็นอะไรมากไปก็วิพากษ์วิจารณ์กันไป
ใช่ใช่คือ คือพี่เชื่อนะคะว่าทรัมป์กับฮิตเลอร์เนี่ยเออไม่ใช่ทรัมป์กับฮิตเลอร์ทรัมป์กับอีลอนมัสก์เนี่ย
เออ
จะอยู่กันไม่นานหรอกคือคนต่างคนต่างใหญ่ไง
เอามีคนบอก ใช่ใช่ว่าว่าเอ้ยทะเลาะกันหรือยังนี่
เหมือนทรัมป์กับอดีตที่เป็นคู่หูของเขาที่เป็นประธานาธิบดีเงาอะไรพวกนี้นะคะ
ครับ
ผลสุดท้ายอยู่ได้อย่างมากปีเดียว
อืม อ๋อจะขัดใจกัน
แต่อีลอนมัสก์เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะถึงปีหรือเปล่าแม้ว่าทรัมป์จะฉลาดบอกให้ตั้งมาเป็นคุมเรื่องการลดประสิทธิภาพ
อ๋อ ลดงบเออเพิ่มประสิทธิภาพครับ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 อืม
ในการอะไรพวกนี้ออกมานะคะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องน่าจับตามองในหลายๆเรื่องแต่ทรัมป์เนี่ย video conference ไปที่ที่ประชุมของของดาวอสที่เมืองดาวอสนะคะเพราะฉะนั้น
ดาวอส ครับ ครับ ครับ
สิ่งหนึ่งที่จะพูดต่อคือไอ้นโยบายต่างๆของทรัมป์ที่พูดมาที่โอ้ยเรื่องของต่างประเทศเรื่องนู้นเรื่องนี้เนี่ย
ครับ
ความสำคัญคือ นานาประเทศจะเอาด้วยไหมอย่างเช่นที่คุณจะเปลี่ยนชื่อ
อ้าว
อ่าวเม็กซิโกเป็นอ่าวอเมริกา
ครับ
เพราะทรัมป์คุณจะเปลี่ยนแต่อำนาจเนี่ยจริงๆแล้วก็อยู่ที่นานาประเทศจะยอมรับไหมแล้วก็สหประชาชาติ
อืม
ต้องให้สหประชาชาติรับรองด้วย
ครับ
ในหลายๆเรื่อง
อือฮึอืมอืม
นะคะ แล้วอย่างที่บอกว่าที่เรื่องหนักคือเรื่องของสิทธิเอ่อของสิทธิพลเมืองสิทธิของเด็กที่เกิดมาจากพ่อแม่ที่เอ่อเป็นผู้อพยพผิดกฎหมายและกลายเป็นคนไร้รัฐ
อืม ครับ
ซึ่งศาลเมืองเอ่อที่ซีแอตเทิลเขายอมรับในเรื่องนี้แล้วนะคะ
อือฮึ
เขาเขาสั่งเลยว่าเอ่อไอ้จำไอ้ข้อจำกัดของทรัมป์ออกมาสิทธิ์โดยกำเนิดเนี่ย
ฮะ
เขาบล็อกข้อนี้ไว้
ครับ อืมครับดังนั้นเนี่ยก็คือในคำสั่งของคุณทรัมป์เมื่อสักครู่ก็รายงานข่าวเล็กๆของ Daily Mail พี่บุญรัตน์คือคุณทรัมป์จะส่ง transgender ไปคุกคุกคุกชายคือ transgender คือผู้ชายแปลงเพศที่แปลงเป็นผู้หญิงแล้วอ่ะแล้วส่งเข้าไปในคุกชายพี่บุญรัตน์เฮ้ยแล้วจะอยู่กันยังไง <laughs> โอ้ยฟังแล้วตายแล้ว
ใช่ คือคือเรื่องนี้เขาสร้างปัญหาหมดนะคะเพราะฉะนั้นนี่มันคือปัญหาโลกว่าโลกจะยอมรับทรัมป์ไหม
อืมอืม โอ้ยโลกไม่ยอมเขาก็ไม่สน
แล้วอเมริกาชาวอเมริกันจะยอมรับมากขนาดไหนแม้ว่าสิ่งหนึ่งคุณจะบอกว่าทำเพื่อชาวอเมริกันก็พูดมาคำหนึ่งที่นั่งจำเลย
อ่ะฮะ
ทำไมจะต้องให้ ชาวอเมริกันเสียภาษีสูงสูงเสียภาษีในอัตราสูงมาก
อืมอืม
เพื่อที่จะไปป้องกันประเทศอื่น
ฮ่า
เพราะฉะนั้น ประเทศอื่นเนี่ยจะต้องจะต้องเอ่อเรียกว่าใช้ประโยชน์นะคะ
อืมอืมอืม
ด้วยการย้ายฐานโรงงานมาที่อเมริกาเพื่อจะได้เสียภาษีต่ำ
เข้าใจ
ชาวอเมริกันอยู่ได้ด้วยภาษีของต่างชาติที่ย้ายฐานมาอยู่ที่อเมริกา
โอ้โหมันแหมต้นทุนมหาศาลอย่างอื่นการไกล
คือเขาบอกชาวอเมริกันไม่ควรจะต้องเสียภาษีสูง
โอ้โหต้นทุนมันอืมครับครับครับ
แต่ต้องเอาภาษีจากเนี่ยบริษัทต่างชาติที่มามาตั้งฐานในอเมริกาและตอนนี้มาพูดย้ำอีกทีหนึ่งว่าต่างชาติต้องย้ายฐานมาอยู่ที่อเมริกา
ฮ่าโอ้โหพี่บุญรัตน์การกลับหลังหัน globalization นี่มันจะทำได้แบบกดปุ่มเลยเหรอคือ
globalization นี่หายไปนานแล้วนะสิบกว่าปีแล้วนะคะเพราะว่ายุโรปเกิดปัญหาไงตั้งแต่ปัญหาผู้อพยพเนี่ย
ใช่ เข้าใจคือ คือคือก็ทุกทุกใช่ทุกประเทศก็พยายามจะ
ที่ผิดกฎหมายเนี่ย คำว่าโรคไร้พรมแดนหายไปเลยไม่มีใครพูดถึงอีกเลยนะคะ
localization ใช่ใช่แต่
ตอนนั้นพี่เคยแปลหนังสือเรื่องโรคไร้พรมแดนอ่ะ
ใช่ใช่ครับพี่
แล้วก็มีคนตั้งคำถามอยู่เยอะมากแล้วคำถามมาเจอจริงๆตอนที่ยุโรปเผชิญกับคลื่นผู้อพยพจากจากอาหรับจากกลุ่มประเทศตะวันออกกลาง
ครับ อ่าฮะ
จำได้ไหมคะที่ตายเป็นพันๆคนในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ย
ครับ ครับ ฮะ
แล้วโรคไร้พรมแดนหายไปเลย
ครับครับแหมพี่แต่การใกล้แหล่งทรัพยากรที่ที่เป็นแหล่งผลิตเนี่ยแล้วก็ประหยัดค่าขนส่งหรือแรงงานหรืออะไรอีกหลายๆอย่างที่มันเป็นต้นทุนสินค้าเนี่ย คุณทรัมป์จะดึงกลับอเมริกาเราก็ทราบว่าอเมริกาทุกอย่างมันแพงอะพี่เวลาที่เขาย้ายออกก็เพราะเขาย้ายออกเพราะสิ่งนี้เออ
ใช่ ค่าแรงครับคุณคิดค่าแรงก็แล้วกัน
ถูกต้องใช่แล้ว
แล้วคุณจะไปจำกัดสิทธิ์หญิงชายอีกแรงงานพวกนี้ก็มีพวกหลายเพศอยู่นะคะความหลากหลายทางเพศอยู่
<chuckles> ใช่ใช่ใช่ มันเป็นเอย
แล้วคุณไปจำกัดสิทธิ์อะไรของเขาเยอะแยะออกมาเพียงแต่คิดว่า ต้องเอาภาษีของต่างชาติมาให้ชาวอเมริกัน
อืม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 
ชาวอเมริกันไม่ควรจะเสียภาษีสูง
คือการปฏิบัติมันอื
แต่คุณไม่คิดว่าคุณเก็บภาษีต่างชาติแล้วใครจะไปลงทุนยกเว้นคุณบังคับ
ม ฮ่าฮ่า
อย่างเช่นคุณบังคับบริษัทผลิตชิปใหญ่ที่สุดในโลกที่อยู่ในไต้หวัน
อาฮะฮะ
คุณออกข่าวเลยว่าจีนจะบุกไต้หวันจะจะทำลายโรงงานชิปแห่งนี้ถ้าไม่ย้ายไปอเมริกา
โอ้
แล้วถ้าบอกเลยว่าถ้าถ้าจีนบุกปั๊บอเมริกาจะทำลายโรงงานชิปเองเพื่อไม่ให้ตกไปอยู่ในเครื่องมือของจีน
โหจริง ฮะ
ผลสุดท้ายโรงงานถูกบังคับให้ต้องย้ายฐานไปที่ อเมริกา
เออ
กล้ำกลืนมากมายเพราะคุณใช้มาตรการบังคับอ่ะ
อือฮึอือฮึ
คุณกำลังใช้วิธีเหมือนกับเจ้าอาณานิคมโลกเข้ามาปกครองอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ชัดโอ้โหเห็นภาพชัดมากพี่บุญรัตน์แล้วมัน <tsk> มันมีแนวโน้มเป็นอย่างนั้นจริงๆคือเราก็คิดว่าวิธีปฏิบัติจริงคุณจะปฏิบัติยังไงโลกมันมาไกลขนาดนี้แล้วคุณจะบังคับทุนนิยมโลกยังไงแต่สุดท้ายเขาบังคับง่ายๆเลยว่าฉันบังคับจบ โอ้โห
ฉันบังคับอ่ะฉันจะฉันจะเป็นแบบปูตินน่ะ
โอ้โหจริงทุบโต๊ะปลัก ใช่
สื่อไม่กล้าพูดถึงว่าทรัมป์เหมือนปูตินเลยนะ
โอ้เขาซีกัน
เหมือนสีจิ้นผิงเลยคือแต่เขาทำเพื่อประเทศชาติเขาไม่ได้ใช้อำนาจในทางที่ผิด
เขาเป็นของเขามาก่อนแล้วอะพี่บุญรัตน์อืม
เพียงแต่เขาเออเขาเขาหมายถึงว่าฉันไม่ตามรอยของ
คนเดิม
เอ่อเจ้าอาณานิคมอดีตเจ้าอาณานิคมตะวันตก
ครับครับอืมอืม
ซาอุเนี่ยนะครับ
โอ้ อืม
ผวามากนอกเหนือจากถูกกดดันว่าให้ลดราคาน้ำมันลงเนี่ย
อืมอืมอืม
รีบทุ่มเงินหกแสนล้านน่ะ
ครับอืม ฮะ โอ้อย่างโลกร้อนหรือว่าอากาศสุดขั้วเนี่ยตอนนี้มันก็ปรากฏให้เห็นนะพี่อยู่อยู่ฟลอริดาหิมะตกหนาตึบอ่ะซึ่งฟลอริดามันอยู่ทางใต้แล้วก็ทุกคนก็รู้ว่าติดทะเลอากาศอุ่นปรากฏว่าหิมะหนาวขาวโพลนแน่นอนตามมาด้วยไฟไหม้แคลิฟอร์เนียซึ่งแน่นอนว่าไฟป่ามันป่าอยู่แล้ว
ไฟป่าไฟป่าไฟไหม้ที่แคลิฟอร์เนียอีก
แต่ว่าความที่ลมแรงเนี่ยมันไปกระตุ้นไฟให้มันหนักหนาสาหัสที่สุดตั้งแต่มี
คือเราไม่อยากเอาความเชื่อไทยไปไปจับเรื่องอเมริกานะถ้าเจอผู้ปกครองที่อย่างนี้ออกมาแล้วบ้านเมืองจะวิกฤตวิปริตธรรม้ชาติวิปริตเราไม่อยากเอาเรื่องจุดนี้ไปไปไปจับกันนะคะแต่ว่า
<laughs> โอ ย เข้าใจ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวจะว่าจะว่าไม่วิทยาศาสตร์อืม
พอทรัมป์มาคุณเห็นไหม ทอร์นาโดพายุหิมะหนักสุดในรอบกี่สิบปี
ใช่ จริงจริงอืม
มีทั้งน้ำท่วมใหญ่มีไฟป่าใหญ่สุดอะไรพวกนี้ออกมา
อ่าฮะอ่าฮะ
ธรรมชาติอย่างนั้นเลยเพราะคุณไม่ยอมคุณจะถอนตัวออกจากเรื่ององค์การไอ้สิ่งแวดล้อมโลกพวกนี้ออกมานะคะ
ปารีส Agreement อืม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 ครับซึ่งก็ก็กลับไปกลับมาอยู่หลายรอบนะพี่นะเพียงแต่รอบเนี้ยเผอิญว่าโลกมันเปลี่ยนไปเยอะคือคุณทรัมป์คือแปดปีตั้งแต่คุณทรัมป์มารอบที่แล้วแล้วสี่ปีคุณทรัมป์เนี่ยตอนท้ายก็มีโควิดแล้วก็มาเป็นคุณไบเดนไปอีกสี่ปีคือแปดปีโลกมันเปลี่ยนไปเยอะมากแต่ขณะเดียวกันเนี่ยไอ้ผลของโลกร้อน ไอ้อากาศสุดขั้วเนี่ยมันปรากฏให้เห็นจริงๆพี่บุญรัตน์คือไอ้เราเป็นคนกลางๆนะเราเป็นคนไทยอ่ะเออหนาวเราก็ดีใจใจแย่แต่นี่เฮ้ยหนาวมาสองเดือนแล้วมันจะตกกระใจเดี๋ยวจะหนาวต่อถึงกุมภาพี่คิดดูดิเออเราก็ชักเอ๊ะชักใจสั่นๆชอบชอบทุกคนชอบใจหัวเราะกันใหญ่
ใช่ค่ะ ชอบนะ คือหนาวแต่ว่ามาเจอฝุ่นไงใช่ไหมคะ
เออถูกไอ้ฝุ่นนี่ก็แย่ใช่ครับใช่แต่นี่แหละมันสะท้อนให้เห็นว่าเอ้ยมันมีความเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศแล้วมันจะไปเปลี่ยนอะไรลึกซึ้งแต่ที่ที่มันเปลี่ยนแล้วมันเกิดผลมากๆกว่าไทยเนี่ยเยอะเพราะไทยเราอยู่กลางๆหมายถึงว่าร้อนก็ร้อนเชียวละแต่ว่ามันก็ไม่ร้อนจนกระทั่งทนไม่ไหว หนาวก็หนาวแบบไม่ได้มากไม่กี่วันแต่ตอนเนี้ยพอมันเกิดอากาศเปลี่ยนแต่ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยมันจะหนักหนาสาหัสขนาดไหนโอ้ยต้องติดตามกันทีเดียวพี่แต่ว่าแหมโลกก็เปลี่ยนไปพวกเราก็ไม่ค่อยรู้จักโลกใบนี้แล้วล่ะพี่บุญรัตน์
ต่อไปเราต้องจับจับข่าวจับตาข่าวเรื่องสภาพภูมิอากาศโลกให้มากขึ้น
แน่นอนอืมใช่ใช่ใช่ครับพี่บุญรัตน์ติดใจเรื่องไหนมากที่สุดสำหรับการขึ้นมาของคุณทรัมป์ครับ
โอ้หลายเรื่องเลยค่ะ
อืม
ทุกเรื่องคือเป็นปัญหาที่เราตามอย่างเรื่องปัญหาเพศสภาพ
โอ้อันนั้นก็หนักอันนั้นก็หนักอืมอืมอืม
นะคะ ก็อยู่ที่ว่าชาวอเมริกันเขาจะยอมรับกันมากน้อยแค่ไหน
นั่นนะสิเดี๋ยวจะมีประท้วงใหญ่ขึ้นมาสิ
ปัญหาเรื่องของเอ่อเด็กที่เกิดมาเป็นเด็กไร้รัก
ใช่ใช่เข้าใจเข้าใจครับ
นะคะ ก็เป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องของปัญหาที่คุณไปคุกคามความมั่นคงประเทศต่างๆด้วยการเอามาตรการภาษีมาใช้
อืม
ตอนนั้นอเมริกาชอบโจมตีประเทศอื่นว่ามีมาตรการเรื่องของการกีดกันการค้าโดยเฉพาะบุหรี่จำได้ไหมคะ
เข้าใจ ครับครับ
โจมตีไทยมากมายว่าใช้มาตรการกีดกันการค้าไม่ให้นำเข้าบุหรี่ทั้งทั้งบุหรี่เนี่ยเป็นพิษเป็นภัยต่อสุขภาพ
ครับ
ทั้งของตัวเองทั้งของสังคม
ครับ
แต่อเมริกาเนี่ยนายทุนใหญ่ของอเมริกาของของการเลือกตั้งผู้นำอเมริกาก็คือบริษัทบุหรี่ในยุคนั้น
อืม อืม <chuckles> ใช
คุณก็คุกคามโดยคุณไม่คิดถึงเรื่องสิทธิของประเทศอื่นคุณใช้ความเป็นเจ้าอาณานิคม
่ อืมแหม
ที่เขากำลังฟื้นฟูอันหนึ่งคือเอ่อลัทธิความเป็นเจ้า
ลัทธิล่าอาณานิคมด้วยด้วยนี่แหละด้วยเศรษฐกิจถึงแม้ว่าจะไม่ใช้กองกำลัง
อ่ะ ฉันจะทำอย่างนี้
อืมเข้าใจเข้าใจเข้าใจครับ
ทำไมอ่ะ ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอยู่ที่กระแสโลกด้วยแล้วก็อยู่ที่กระแสชาวอเมริกันว่าจะยอมรับการกระทำของทรัมป์แต่โดยดีหรือไม่เขาเรียกว่ายอมจำนน
โอ้ยแต่เขาก็ ใช่ ยอมจำนน โอ้โหเอาละครับพี่บุญรัตน์ครับขอบพระคุณอย่างสูงเดี๋ยวเราเจอกันอาทิตย์หน้าครับพี่บุญรัตน์ดูแลสุขภาพด้วยครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับผม
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand